จกแล้วบัดนี้นะ
เออ
จะลงถึงแล้วเนาะ
สิพางมได้
เออบอกไปนะแม่อีหลีบอกไปเอากระดองเคิงเถียนประเทศนะ
เอาใจ บ้ากูไปแล้วหมา
เบิร์ดยังไปเอาให้แน่
อ่าน
ไปก็เห็นรถดอกละห้อยต้นแน่นไว้อยู่
มันมานางว่าซื้อตัวนี่สู
เออ
บอค่อยละคุ้มเครื่องให้เขาทีนี้นะ
ไม่ได้มีประโยชน์พี่สั่งเลยนะ
ว่า
บอน้ำแห้งแล้ว
แห้งแล้วครับ
โบ
โอ้มันก็นี่น่ะ
หาตะปะจก
น้ำยาด
เพื่อ
ทีนี้
ใส่รถ
คิดตรง ไอ้ปอ
คือคิดตมรถออกเลย
เออไลฟ์สดปิดเลยเพิ่น
โทรศัพท์บ่ถือขี้ตมนะ
เออ
ดีนะมันบ่อัดใส่กระตูนไว้กองเนาะ
อ้าวเก็บบัดนี้ครับ ขั้นตอนการเก็บน้ำแห้งแล้ว
อ้าวก็ยังนี้
โอ้ปะโค
โอ้ปากคอใหญ่เฮ้ยนี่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 
คุบให้ได้คุบให้ได้
อุ้ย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 
เออก็
อันได้แต่ถือกล้องอยู่ฮะแล้วเนาะบ่ได้เจอ
ตูยังท่ายอยู่หันเสือ
เอามาปาเลยเจ้านะเดี๋ยวผมจะไปตามให้เออเอามา
นี่
ตูยังท่ายอยู่หันบ้านนี้ก็จะ
ใช่น้ำกำน้ำกระได
ไหน
คุแล้ว
โอ้โห
เอาคือบ่โซ่แหน่
ไหนเอามา
มาแล้วครับปลาข้อใหญ่สองสามตัวแล้วครับทำมาเบิ้งกันแม่พี่น้อง
หมดใหญ่เท่าในอันนี้แล้ววะ
อยากงมกระยานปลาดุก
นี้จะยัง
หอยกระหลาย เก็บหอยกันเด้อ
น้ำแห้งแล้วน้ำแห้งแล้ว
เก็บหอย
หอยนะหอยหยังหอยจูบบ่
หอยจูบค่ะ
อืม
เมื่อละเฮาอย่าป่าเนา
มือไปไป เอาไปไปปล่อยป่านะ เอาคือเห็นเด็ดหัวไปตอนนั้นนะ
โอ้ยกระตาเบิดเล่นไปเล่นมาได้กินและบบุ
เอาไปก้อยแล้วก็มีบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ไปเลยนะ
อืม
บอกโอ้ไปเอากระดุงครึ่งเจ้ากระท่ายแม่ตอนจับจกนี่
เอาด้วยน้อยนี่กระบอก โอ้ยโยนลงมาเลยโยน
อืม
เอ
โยน
อว่านะ
เออ
โอ้ย
เล็กน้อยละมาทึกอันนี้ปิดอีกแล้ว
ถึงโทรศัพท์อีกดิ
ติดอีกสนอบอ
มันไฟสะนี่แหละคือแห้งแล้ว
อันนี้ก็ของป้าอันนี้ก็โบแมนของป้าครับอุ้ย
โอ้ยนี่นี่อู้ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
อุ้ยเอาไหมไอ้นี่นี่นี่เอาไหมไอ้
ปลาคอใหญ่
เฮ้ยน้ำ
นี่ตัวบักใหญ่
โชว์โชว์
ไปแล้วไป
โอ๊ยคิด
พอได้ลุ้น
กำหัวมันเลยวะ อันนี้เสือปลาดุก
อ่า
โชว์ก่อน โชว์ก่อน ว่า
เฮ้เฮ้อ่านได้เฮ้แล้ว
อย่าไปเทียบอย่าไปเทียบไม่ถึงหรอก
โทรศัพท์นะ
บ่เสียค่าน้ำมันดอก
ตั้งไว้ว่างกลาง
คนบักหลวงบักลายนะงมอยู่สองคนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำยาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยลุงใหญ่เพิ่นทักลีลาแล้วดอกลุงใหญ่เพิ่น
เพื่อพระเจียอะไร
เออ
เอามางมเด้อโอ้ยอยากงมกัน
ถ้ามันบ่มีหัวกะโหลกลุงที่ตุ
ถือโทรศัพท์ มันคือเฮงเร็วเร็วเมื่อแป๊บ
มัน เร็วบ่
มันบ่มี
ยังว่าคันได้ขึ้นลามัน
มันบ่มีออกบ่บ่
นี่นี่นี่
บ่
บ่บ่
บ่
อืม ออกอยู่
บ่นี่ก็
เบิดคืนน่ะเต็มแน่นอน
บ่มีออกบ่มีแต่ไหลลงบ่เดี๋ยวหาไหลลงมา
ลุงครับลุงครับลุงครับลุง
เดี๋ยวทุกคนเอ้ย
ลุงปอครับ
แห้งแล้วบัดนี้มันก็สิตื้นได้ผู้ไหลย้อนกลับลงมาก็มีได้ผู้
ป่าซิวก่อนนี่เว้ยมันเน่าหรือบ่นี่เด็ดตั้งหัวตั้งหึงเลย
ปลาซิวได้เครื่อง
ไปได้ไปกอยมาเลย
เล่นพูนเล่นพี่อยู่
ปลาแม็กมา
เล่นไปบอกเขาอัน
เออปลาคอกัน
อัดเพื่องให้ลูกปออีก
ใครอยู่ได้ปลาคอใหญ่หลายตัวแล้ว
ไปเอาอันกระดุงได้โต มาย่อปลาซิว มาเอาปลาซิวไปก้อยเด้อ
ปลาซิวก็ยังหลายอยู่พี่
บอกแล้วอันนี้เอา
โอ้ ยตาย ขวดเหล้าก็ลงไปนำ
เอาบักเทา
ไม่ได้เสียดายดอกคนนะเสียดายขวดเหล้าค่ะดอก
ว้าชัดเจนมาเลย
เดี๋ยวจะก่อน
ป้าป้ายับมาในกอง
แจกก่อน
โอ้ทุกคนให้เขาเอานั่นมันใส่
ไอ้ลุงยับมาอีก
ฮุบ
เฮ้ยมาเซียมดูหา
ฮุบทำต้นนั้นไปใส่
ว่าสิบกินแล้วล่ะมันนี่นะขอสักแก้วแล้วกัน มันคืบอกขึ้นใจ